สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกันค่ะ คำที่มีความหมายตรงข้ามนะคะ คือคำที่มีความหมายต่างกันนะคะ ในทางตรงข้ามกัน มักจะเป็นคำที่มีความหมายขัดแย้งกัน อย่างชัดเจน จะสังเกตได้จากรูปร่าง สี รส กลิ่น เสียง และสัมผัสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเห็นไหมคะว่าลักษณะของช้างตัวนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะ ส่วนหนูตัวนี้นะคะ มีลักษณะขนาดที่เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำที่มีความหมายตรงข้ามก็คือคำว่าใหญ่นะคะ จะตรงข้ามกับคำว่าเล็กค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของผู้ชายนะคะ คนนี้จะมีรูปร่างที่อ้วนนะคะ ส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะ มีรูปร่างที่ผอมนะคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกันก็คือคำว่าอ้วนและผอมค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะอาการของผู้ชายของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ จะมีลักษณะอาการร้อนนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จะมีอาการลักษณะอาการที่หนาวนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายตรงข้ามนะคะ ก็คือคำว่าร้อนกับคำว่าหนาวนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะของต้นไม้นะคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ มีความสูงนะคะ ภาพต้นหญ้านะคะจะเตี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายตรงข้ามคือคำว่าสูงกับคำว่าเตี้ยนะคะ บนนะคะคำว่าบนตรงข้ามกับคำว่าล่างนะคะ นิ่มตรงข้ามกับแข็ง หิวตรงข้ามกับอิ่ม หนักตรงข้ามกับเบา หน้าตรงข้ามกับหลัง มากตรงข้ามกับน้อย ชนะตรงข้ามกับแพ้ คับตรงข้ามกับหลวม เรียบตรงข้ามกับขรุขระ ขึ้น ตรงข้ามกับลง ดำ ตรงข้ามกับ ขาว หวาน ตรงข้ามกับ เปรี้ยว สะอาด ตรงข้ามกับ สกปรก มืด ตรงข้ามกับ สว่าง ดี ตรงข้ามกับ ชั่ว เหนือ ตรงข้ามกับ ใต้ กว้าง ตรงข้ามกับ แคบ กำไร ตรงข้ามกับขาดทุน เกิด ตรงข้ามกับ ตาย เข้า ตรงข้ามกับ ออก ยาว ตรงข้ามกับ สั้น ดุร้าย ตรงข้ามกับ ใจดี แยก ตรงข้ามกับ รวม เหนียว ตรงข้ามกับ ร่วน เงียบ ตรงข้ามกับ ดัง หนา ตรงข้ามกับ บาง หอม ตรงข้ามกับ เหม็น เปิด ตรงข้ามกับ ปิด เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากการบ้านให้เด็กๆไปทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดให้นะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ยังไงวันนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ